Z Gold TH รับเติมเกมมือถือตลอด 24 ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว RoV โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z Gold TH เท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับตี๋ติดปิง ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี signature ในการเล่นมวยที่แบบ โอ้โห เออว่าดีวะอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ <laughs> signature จะเป็นการ combo มวยคู่กับกบอีกแล้ว แต่ต้องบอกว่ามันเป็น combo ที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ย ร้องกันว่าเวอร์เลยล่ะครับ รวมไปถึงผมเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยไม่เป็น combo ที่โคตรเอาอย่างเรื่อง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็น combo กันแบบไหน เรียกว่าเป็น Impact ที่แบบโคตรจะเวอร์นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
แบบนี้ก็ let's go มาดูกันนะครับว่าจะตึงเปี้ยกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็ผมก็ยังย้ำตลอดเสมอนะครับ ว่าถ้าใครอยากเล่นมวยกับกบเนี่ยก็สามารถดูคลิปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับ combo นี้ก็ดูผมกับกบเล่นได้เลย ผมเชื่อใจพี่อันนี้ก็เป็นการ ให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อใจเรานะครับ ในการเล่นตานี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำให้เพื่อนร่วมทีมไม่ผิดหวังหรือเปล่า อันนี้เป็นการถีบตังไปให้กบด้วยนะครับ ถีบแบ่งเพื่อนได้นะ วันนี้ผมก็ได้หยิบเป็นพลังแฝง Curse of Death มานะ ถ้าจะ flick แบบนี้เนี่ยต้องมี passive แล้วนะครับ ถ้าจะ flick เอาต่อ เพราะว่าถ้าเรา flick แล้ว skill 2เนี่ย ไม่ชัวร์เท่า flick แล้ว passive skill 2นะครับ ถ้า flick แล้ว passive skill 2เนี่ยค่อนข้างที่จะ 100%เลยนะครับ ถ้าเลือดเขาแบบไม่เยอะจนเกินไปยังไงเขาก็ตาย 100% นะ เหมือนช็อตตะกี้ที่ผมทำบ่อยมากเลยนะ ในการ flick passive แล้วก็ต่อยอ่ะ ใครที่ดู stream นี่จะเห็นบ่อยมากนะครับ เรียกว่าจะเป็นจุด signature combo ของผมเลยก็ได้นะในช่วงต้นเกม ต้นเกมจะใช้ combo แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ใน stream ผมค่อนข้างที่จะทำบ่อย เพราะว่ามันมีเหตุการณ์นี้บ่อยมากๆนะครับ ในการเล่นคู่กับกบหรือว่าต้นไม้ เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่เขาจะ flick หนีโดยที่เขาจะเลือดน้อย แล้วมันจะเป็นการ flick ของผมที่ตามเขาอะไรเนี่ย อันนี้ได้ flick กับเลเตอร์นะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ทุกคนครับผมขออนุญาตพูดในคลิปนี้นะครับ เวลาในการ stream ของผมเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเวลา stream นะครับ ผมจะมี2รอบนะครับทุกคน รอบเช้า 10:30 แบบนี้ไม่น่ารักยะ <laughs> แวะมาหน่อยแวะมาหน่อย รอบเช้าประมาณ 10:30 นะครับ ผมจะ stream ตัวรอง ซึ่งผมจะ stream ในบ้านดำนะต่อสามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับ พร้อมเอามวยส้มแบ็คคอนโดนะเฮ้ยอย่างตึง ส่วนกลางคืนนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ย จะเป็นการเล่นตัวหลักขึ้น 100 ดาวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วก็มาดูกันได้นะครับ ดูเป็นแนวทาง เพราะผมจะเอามวยกดขึ้น100 ดาวในซีซั่นนี้ จริงๆก็100 ดาว up นะครับ ไม่ใช่แค่100 ดาวแบบ 100 ดาวพอดีอะไรเงี้ย110 120 เลย จนกว่าจะ re-rank นะ ฉะนั้นมาติดตาม stream ผมได้เลย จะกดมวยแบบว่าให้ทุกคนดูเป็นแนวทางในการเล่นมวย100 ดาวบวกบวก <laughs> อันนี้สวยมากนะครับ เรียกว่าช็อตที่จะ combo เลเตอร์นี่ก็โดนแก๊กดึง พอหลุดออกมาก็ยังโดนล็อกต่อนะ ก็สวยไปนะ ดูคีล่าครับ คีล่าคนนี้เนี่ยเห็นอันดับตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ใกล้เคียงเม็ดส้มใช่ไหมครับ แต่ว่าแต้มปัจจุบันของเขาเนี่ยคือใกล้เคียงเม็ดส้มนะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เก่งนะสำหรับคีล่า จะมีคีล่าอยู่2คนนะครับที่มา join stream ผมสามารถมาดูได้นะ จะเป็นคีล่ากอเลียสแล้วก็คีล่าที่เกือบเม็ดส้ม <laughs> จะมี2คีล่านะที่ตึงๆใน stream ผมตอนนี้ แล้วก็มีต้นไม้อันดับหนึ่งนะ ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าแต้มตอนนี้ห่างอันดับ2มาก ก็เป็น roam ในช่องเรานะครับ ก็มาดูผม combo กับต้นไม้อันดับหนึ่งได้แบบมันๆนะ ช่วงเช้าก็เขาจะเอาตัวรองมากดด้วยนะครับสำหรับต้นไม้อันดับหนึ่ง ก็ถ้าใครอยากได้ดาวฟรีเอ้ยคีย์บอยอีกแล้ว <laughs> ใครอยากได้ดาวก็แวะมาเล่นด้วยกันได้นะ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า สำหรับเกมนี้การเติมเกมเนี่ยนะครับ จริงๆ เขาเรียกว่ายังไงนะ ไม่ได้เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ในการไปปั๊มเลน จะไปเรียกว่าแทบจะไปแบบปั๊มเลน 50-50 กันเลยนะ แล้วอันนี้เรียกว่า signature แช่แข็งช่วยชีวิตนะครับ ถ้าไม่เอา Mark of Frost มายังไงก็ตายนะ
An ally has been defeated. Triple kill!
เกมนี้ทำไมผมถึงแบบเติมแบบ 50-50 นะครับตอนนี้เป็นโอเมนครับ โอเมนเป็นฮีโร่ขาตาย แล้วก็ชงกับยานที่สามารถลำได้เรื่อยๆ ก็ต้นเกมมันก็ลำได้อยู่นะ ก็ไม่เชิงกับแบบต่อเนื่องเหมือนท้ายเกม แต่มันก็ลำโอเมนได้ ก็สามารถไปเติมได้ครับ เป็นตัวที่movement ต่ำแต่ว่าถึก นิดหน่อยในช่วงต้นเกมก็เล่นได้นะ ถ้าเราเล่นกับกบสามารถคิวได้นะครับ ส่วนล่างเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเพราะว่ายสูเราไม่แพ้นะ กดเลนเขาแล้วคือถ้าเราไปเราต้องได้ป้อมเขานะ แล้วก็ต้องชัวร์ด้วย ก็ไปได้ แล้วก็จะเห็นผมนัวเนียอยู่กลางค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเป็นคู่กลางเลเตอร์กับแก๊ก เป็นคู่กลางที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ <laughs> โดนดึงไปมีสิทธิ์วูบนะ
ถูกโจมตี
แบบนี้รอดยากนะครับ เปี้ยง แล้วก็การ combo ผมก็เคยบอกใช่ไหมครับว่า จะเป็นการ combo ที่ต้องมี skill งัดนะ combo คู่กับกบ แล้วก็งัดไม่พอถ้าเรา skill หนึ่งงัดแล้วใช่ไหมครับ เราต้อง อย่าเพิ่ง combo ทีเดียวเราต้องงัดปุ๊บ เขาจะติด stun นานขึ้นเว้ยพอเขาใกล้จะตกพื้นเนี่ยให้เรา combo นะ จะเห็นผมลองย้อนกลับไปอเลเตอร์ก่อนนะเนี่ยที่โดนผมงัดอะจะเห็นผม combo ช้ามากใช่ไหมครับ เพราะว่าให้เขาติด stun ได้นานที่สุดอะ แล้วเราค่อย combo อันนี้เข้า fix ไปแล้วก็เล่นเลยนะครับ
Let me show you what MVP means.
ลองไปเล่นกันดูครับ มวยกบ only คือ50 ดาวง่ายมากนะ ต้องมี skill หนึ่งตลอดนะครับ ถ้ากบรวบได้ปุ๊บนี่ skill หนึ่งมวยต้องมาไม่มี skill หนึ่งนี่ combo เนี่ยอาจจะพลาดได้นะ ผมค่อนข้างที่จะย้ำบ่อยเพราะว่ามีคนเล่นบ่อย <laughs> มีคนเล่นพลาดบ่อย รวมไปถึงคนรู้จักผมด้วย เขาแบบว่าไม่มี skill หนึ่งแล้วเขาแบบกบรวบปุ๊บนี่ก็คือ ulti ยัดเลยเรียบร้อยครับ ไปไหนก็ไม่รู้ เล็งเขาเรียกว่าไงเล็งทิศทางไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องแบบกด ulti เข้าไปใช่ปะพอ ulti มันก็เป็นแนวเดียวอ่ะแต่ถ้าเรางัดปุ๊บเขาติด stun อย่างเงี้ยก็คืออุ้ยเล็งไปเลยติด stun แล้วเราจะเอียงซ้ายขวาหน้าหลังไปไหนดีอะไรเงี้ยไปเสิร์ฟเพื่อนทางไหนดีอะไรเงี้ยได้นะครับ มันจะเป็น combo ที่ perfect นะครับถ้ามี skill หนึ่ง แต่ว่าต้องบอกว่า combo มันจะเป็น combo แบบตึงๆนะเพื่อนเวอร์เลยเพื่อนแบบร้องเวอร์นะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ แบบคีล่าใกล้เคียงเม็ดส้มนี่ต้องร้องเวอร์เลยนะ <laughs> ขี้โม้ไหม ผมรู้สึกว่าผมเอาคลิปมาพากย์แล้วผมแบบขี้โม้ชิบหายเลย เดี๋ยวว่าพักหลังๆเนี่ยผมจะเอาโอ้ยเสือ ผมจะเอาคลิปแบบที่ผมไม่ได้พากย์มา ลงนะแบบว่าเป็นการเล่นเป็นการพูดคุยในการเล่นสดๆอะไรเงี้ย ในสถานการณ์นั้นผมจะเอามาแบบเหมือนแต่ก่อนนะ ก็จะมาประมาณนั้นนะเลยก็จะมาประมาณนั้นแล้วนะครับการพากย์อะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงแต่ก็มีบ้างโดยเฉพาะข้อมูลฮีโร่ที่ผมต้องการทำนะเพราะว่าพอขึ้น100ดาวหรือว่า90ดาวเนี่ยผมจะลงฮีโร่ตัวอื่นด้วยนะครับที่ไม่ใช่รัด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมจะลงพวกตัวเลนลิเลียนาอะไรทำนองนี้นะครับ ซาต้าตัวที่เล่นมันๆสนุกสนุกติด tier สูงๆอีกกี้ยิงนิดอะไรพวกนี้นะครับ ยุย
Vegetarian.
ให้เล็งตัวหลังตลอดนะครับนี่ก็ combo ได้เลยนะ ถ้า fight ประมาณเนี้ยคือแทบไม่ต้องรีบโผล่เลยนะครับรอให้เขาเล่นก่อนค่อย combo นะ อันนี้คีร่าบอกว่าเวอร์มาแล้วนะครับคีร่าเราค่อนข้างเป็นงานนะครับในการหา content คีร่าเป็นงานนะครับในการหา content แต่ว่าช็อตตะกี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางได้นะครับคือถ้ามันเป็นมุมที่ carry mage มันอยู่ออกันแบบเนี้ยเราอยู่ในพุ่มก่อนเลยครับไม่ต้องรีบโผล่รอดูสถานการณ์ว่ามันจะทำอะไรกันถ้ามันจะถอยให้ combo แต่ว่าถ้ามันจะบวกก็รออีกนิดนึงแล้วค่อย combo นะ ปิด job เลยไหม นี่แหละครับ signature จบแล้วเป็นไง ตะกี้เลยคือ signature นะครับ <laughs> signature ในการ combo จังหวะแบบ fight แบบนี้นะ ประมาณนี้คลิปนี้62ดาวอยู่นะครับแต่ปัจจุบันก็80ดาว up แล้วนะ ก็ไม่ได้นานมากนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าในช่วง 60-70 ดาวนี้ผมค่อนข้างที่จะกดเร็วนะ โอเคงั้นแล้วก็ไปเจอกันเกมหน้านะครับเกมนี้ก็ขอลาไปเท่านี้เจอกันครับ